วันนี้เรามาตลาดสดธนบุรีกันครับ เราจะมาลองกินหอยมะระเป็นครั้งแรกครับ และนี่คือหอยมะระครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอยสังมะระครับ ซึ่งเมื่อเราเดินเข้ามาแล้วจะมีขายอยู่หลายร้านเลยครับ ราคาจะตกตัวละประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เราก็เลยสั่งมาหนึ่งตัวครับ ก็เรียกว่าตัวใหญ่และเนื้อเยอะมากเลยครับ ในหนึ่งตัวเราจะทำออกมาเป็นสองเมนูครับ เราทำเป็นเมนูซาซิมิแล้วก็เมนูย่างเนยครับ อ๋อนี่ซาซิมิ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอานะอันนั้น
อันนี้ซาซิมินะครับ ว้าวว้าวว้าว หลังจากนั้นเราก็ไปหาโต๊ะนั่งครับ แล้วค่อยเดินกลับมาเอาอีกทีหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับสองเมนูแล้วเราก็เพิ่มกุ้งเผามาด้วยครับ หลังจากลองแล้วรสชาติกรอบๆหอมอร่อยมากเลยครับ ยังไงต้องมาลอง